สวัสดี วันนี้เป็นวันเกิดผมนะครับ วันคล้ายวันเกิดครบรอบ สี่สิบสอง ปีครับพาดเกิดมาไม่เคยเฒ่าปานนี้เลยพี่น้อง ก็ ผมเกิดมาผมเคยเป่าเค้กครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่เกิดเป็นคนมาเนี่ย ไม่เคยจัดงานวันเกิดไม่เคยเลย ไม่เคยสนใจเลย มีน้องนุ่นหมูน้อยสับเปลือน้องมดไอ้กิฟน้องกิฟนั่นแหละครับ เอาเค้กวันเกิดมาให้ น่าจะสองสามปีที่แล้วเจ๊จ๋ามั้งนั่นแหละครั้งเดียวนั่นแหละครับ ก็บ่ได้ซีเรียสแล้ว แล้วผมก็ไม่เป่าเลย ผมอายเจ้าของ ก็เลยให้ลูกๆเป่าแค่นั้น ก็ มันก็เป็นแค่วันวันหนึ่งครับนี่กลับมาไถนาคือเก่าครับ ดินก็แฉะแฉะบ้างครับ ก็ก่อนจะมาทำ YouTube ก็ ผมเรียนนะบอกประวัติให้ฟังนะ ผมเรียนมหนึ่งแหละ บวชเรียนครับ บวชเรียน เรียนอยู่สารคามผู้ใดหูจักวัดกลางครับ ติดอาชีวะ บวชเรียนมหนึ่งถึงมสามบวชเรียนครับ แล้วก็มาต่อมาต่อเทคนิคสุรินทร์ห้าปี จบปวส ตอนนี้บอกตามตรงนะวุฒิหายแล้วจักไปอยู่ไสวุฒิปวสบ่ได้มีประโยชน์อิหยังเลยเดี๋ยวนี้ หายไม่รู้เลยครับว่าอยู่ตรงไหน ไม่ได้สนใจด้วย แล้วก็ไปติดทหารเกณฑ์หนึ่งปีครับ ติดทหาร เพราะว่าอาวุธยื่น ติดทหารอยู่หนึ่งปี ถามว่าติดทหารได้หยังครับ ได้รับใช้ชาติมันบ่แม่นครับ <laughs> มันบ่แม่นตื่นมาก็เข้าเวรการเป็นทหารนะครับ ฝึกโดยรวมนะครับ การฝึก ฝึกให้เคารพ <coughs> ฝึกให้เคารพคนที่สูงกว่า สูงกว่าคืออย่างอายุน้อยก็ช่าง ทหารบอกตามตรงว่ามันมีชนชั้นครับเฮ็ดเกิดความ เอ่อ แบ่งแยกชนชั้นเลย มันบ่คือครับ ผมว่า บางที่จ่าเฒ่าๆก็ต้องมาสวัสดีนายร้อยนายร้อยบางคนก็สอบได้ บางคนก็จับสลากได้ บางคนก็เส้นสายแล้วก็แล้วแต่ครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นการเอาเปรียบกันแบ่งแยกชนชั้น แล้วก็ เกิด เกิดความน้อยใจบางอย่าง เพราะว่าเขาสอนให้เราทำความเคารพ นี่ตอนนี้เอ่ออยู่ตามแนวชายแดนเนี่ย ตอนนี้เขตผมห่างจากชายแดนยี่สิบโล ชายแดนคืออะไรครับ บางที่ก็ เนี่ยแหละเขาจะเอาโอกาสนี่แหละครับ ของงบประมาณซื้ออาวุธ ถามว่าซื้ออาวุธมันบ่เป็นหยังนะครับ แต่มันบ่หวังเงินทอนสำหรับพวกยศใหญ่ ๆ เนี่ย การทหารมีไว้ทำไมกะผู้เขาดีเขาก็ดีครับ ผู้เขาเฮ็ดหน้าที่ผู้เขารักชาติก็รักชาติอ่ะผู้จอบโกงก็มีครับ ถ้าทหารได้ไปยุ่งกับการเมืองนั่นแหละครับมันมีแนวดีมีมี ก็ไปติดทหารเกณฑ์อยู่หนึ่ง หนึ่งปีครับ แล้วก็มาเฮ็ดงานโรงงานครับ ผมไปอยู่โซนี่ โซนี่บางกะดีนะครับ ใครรู้จักโซนี่บางกะดีอยู่ปทุมแถวตลาดพูนทรัพย์ อยู่ปีหนึ่ง ตอนนั้นเงินเดือน เจ็ดพัน เจ็ดพันหกร้อย ยังเป็นช่างเทคนิคประจำไร่ เออ เมิดกะสิมีผู้ชายสองคน ผู้หญิงยี่สิบห้าคน ผู้หญิงเป็นโอเปอเรต คิดเบิ่งเอา แล้วก็สอบติด Honda อยู่โรจนะ สอบติด Honda ก็เลยมาทำงานอยู่ Honda โรจนะ เฮ็ดอยู่ก็หลายปีอยู่ครับ ก็โบนัสดีนะ แต่ว่าชีวิตโรงงานมัน มันได้เท่าไหร่มันก็ไม่เหลือครับ มันก็คือว่าการ การอวดกันไหม ชีวิตโรงงานน่ะ การอวดกัน เงินโบนัสออกก็ไปลงเครื่องเสียง ไปลงล้อแม็กมาอวดรถกัน มีเงินก็ไปดาวน์รถ เงินเดือนออกก็ไปส่งงวด บ่มีหยังครับ ชีวิตก็วนเวียนครับ บ่เคยมีเงินเก็บครับ ไปเล่นแชร์แหน่ก็ถืกเขาโกง ผมนี่ถืกเขาโกง โดนโกงเป็นแสนเลย จนออกจากโรงงานครับ แล้วก็มาอยู่บ้าน มาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้าน มาไถนาครับ ผมขายรถกระบะ ขายรถกระบะแล้วมาดาวน์รถไถยันมาหา หารับจ้างไปครับ บ่มีหยังเลยสมัยนั้น การรับจ้างเกรดดินกับปลาเราเนี่ย ไถนาสมัยก่อนมัน มันไม่เป็นอย่างนี้ครับ ไถนานี่รถมันบ่หลาย ผมไถบางวันตีหนึ่งตีสอง วันละห้าพันอ่ะ สบายสบายอ่ะ เอ่อ แรกๆก็ โอ้ ได้สองแสนน่ะ เห็นตัวเลขเลยนะ เห็นเงินเลยนะ เห็นเงินนี่สองแสนเลยครับ ไถนาปีแรกเลย รับจ้าง อู้ สองแสน ได้เงินมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดซาน ก็หลังๆมารถมันก็เยอะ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 ขึ้นเรื่อยๆ การแข่งขันมันก็หลาย มันก็ ถามว่าชีวิตตอนนี้โอเคไหมก็ได้มาทำ YouTube ก็เพราะพี่วุฒิแนะนำ พี่วุฒิแนะนำว่าลองทำดูก็เลยมาหัดทำ แล้วการทำคลิปทำอะไรก็ ผมสิบอกว่าคือเขา บางคนก็ฟังเป็นบ่นฟังเป็นอะไร มึงจมคลิปนี้ช่องนี้มีแต่ปัญหา ผมเคยดูคลิป เห็นว่าคลิปดาราคลิปนักข่าวผัวเมียปากันเลิกกันน่ะ เรื่องดราม่าน่ะ กระแสมันดีครับ บอกดีๆบ่มีไผเบิ่งดอก ใครว่า อุ้ยนี่น้ำท่วม น่ารักจัง หือ มันบ่มีไผเบิ่งดอก ก็สิบอกให้ แนวทางการทำคลิป เราต้องจี้ปมคนดูให้ได้ครับ แต่ก็อย่าเกินจริง มันก็เป็นแค่คอนเทนต์ เป็นแค่ช่อง อย่าไปซีเรียสครับ เบิ่งคลิปอะ เนาะ บางทีอ่ะตัวจริงผมก็อาจจะไม่ใช่คนอย่างนั้นนะแต่ว่าเขาบอกให้มันดราม่าบอกอย่างบอกให้คนเบิ่งบอกให้ บางคนก็ติดตามไม่ได้ชอบครับบักห่านี่มันสิจ่มอิหยังมันก็แค่นั้นครับสุดท้ายมันก็ได้เงินอ่ะแค่นั้นแหละ มันก็เป็นอีกรายได้หนึ่งเอาตรงๆนะตอนนี้ก็ มันอาจจะเป็นรายได้หลักรถเกี่ยวมันบ่เป็นรายได้หลักครับรถเกี่ยวมันหาได้เท่าใดมันก็ไปซ่อมเจ้าของเบิด ฮอดบ่พองวด อาจจะมีเงิน YouTube เงินเพจเงินอะไรมาช่วยบ้าง ตอนนี้มันตายไปครับมันแพ้คลิปเรียว เฮ็ดเหยาะๆแยะๆก็ได้เงินเหรอคลิปเรียวมันแพ้เอ่อ คลิปยาวคลิปยาวแพ้ไปแล้วครับก็เลย เนี่ยบอกสู่ฟังครับ ประวัติก็มีแค่นี้ครับไม่ได้มีหยังหลายแล้วก็ อาชีพรถเกี่ยวมันจะไปต่อยังไงผมก็ยัง เออผมขี้คร้านเกี่ยวข้าวแล้วผมเบื่อ <laughs> เบื่อแล้ว มัน มันเป็นจั่งใดล่ะเกี่ยวแล้วก็เว้าอีกแนวหนึ่งไปเก็บเงินก็ยาก เว้าอีกแนวหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดเพราะว่ามันมีแล้วมีแล้วก็ต้องเฮ็ด มันเป็นอาชีพก็คือเฮ็ดนาล่ะครับมันเหลืออะไรแต่ละปีเนี่ยมันบ่เหลือเดะ ก็เฮ็ดไปซั้นล่ะเกิดมาเฮ็ด เขาว่าเฮ็ด ก็บ่แม่นว่าสิได้หยังมากมายบางทีน่ะขาดทุนเลยครับ ก็ บ่มีหยังหลายครับสิกลับเข้าไปเปลี่ยนผานครับ ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินตอนนี้บ่ายสามแล้วครับยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ก็ วันเกิดมีอะไรเหรอมันก็เป็นแค่วันธรรมดาวันหนึ่งครับเนาะ ผมไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ใส่ใจหยังเลยก็ ยาก เนาะบอกสู่ฟังครับ บางทีก็ไถนาอยากจะทำคลิปเดียวแต่ว่า มันไม่มีคนถือกล้องไงไม่มีคนไถเขาไถเองเนาะ ไถเองนี่ก็ดูสภาพผมจะขี้ตม ไถเสร็จผมก็ยกไปไปยกท่อไปฝังท่อผู้เดียวแล้วก็ กบท่อ แล้วก็ไถ นี่น่าจะได้ยี่สิบกว่าไร่แล้วมั้ง ก็เดี๋ยวจะ สงสัยสี่หยอดมาเลยครับ นี่ครับก็ อาคนที่ติดตามนะครับเม้นเข้ามานะครับอายุเท่าไรกันแล้วครับตอนนี้ผมสี่สิบสองเต็มๆแล้วครับเกิดสองห้าสองหกครับเกิดวันอาทิตย์ เกิดวันที่ สิบสองมิถุนายนพอดีเนาะ เอา อยู่ดีมีแห้งสุภูสุคนครับ ขอให้มีความสุข กับหน้าที่ทุกคนถามว่าตกโอเคไหมตรงนี้ก็พอใจระดับหนึ่งครับชีวิตตัวเอง บ่ได้ดีบ่ได้สำบายบ่ได้อวดใส่ได้เสื้อแถมวาสนาข่อยเนาะสวัสดีครับ